ถ่ายลงแอป TikTok ก็เป็น
อืมเอา
ถ่ายมันกันนะ สวัสดีครับผมมื้อนี้เดี๋ยวจะพาไปกินอันนี้ไปว่า
ไปกินยัง
ตำกุ้งสด ตำเองไปซื้อกุ้งมาใส่ อยู่โอเคมากๆเลยมันบ่
ครับ
ไก่ให้มันจะไปตีได้นี่จักอยู่บ่
ใกล้จะนี่
นี่ จะเอาไปตีสองหมื่นบาทพูดได้นี่
สองหมื่นบาท
แมน สองหมื่น ชิงชิงรางวัลสองหมื่นสองครับ แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มหรือว่า มีมากกว่านี้ก็บ่รู้กันครับ
โนบ่เล่นไก่
บ่
เล่นไก่บ่เป็น
บ่ ไปเบิ่งน้ำอยู่บ่
ไปไป
ฟูย วันที่สิบสามครับชน ตัวนี้ครับ รอชมกันได้เดี๋ยวมื้อนี้จะพา ไปดูไปตลาดไป ซื้อกุ้งก่อน ไปซื้อแนวมาให้ไก่ก็ไปซื้อกุ้งมากินตำกุ้งสดบ่ได้กินโดนเฮือน คืออยากเฮือนครับ
กุ้ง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 
เพื่อน เรียนน้ำกลนไหมนะเน็ตบ่มีแม่นบ่
แม่น
ตอนที่ตนโทรศัพท์เน็ตบ่มีครับ <laughs> ไปครับผม เต
กุ้งขึ้นล่าแล้ว
เต กุ้งบ้านได้ขึ้นล่าเดี๋ยวนี้ เว้าลาย
ขโมยเขามาตัวหนึ่งร้อยหกสิบ
บ่ อืม เอาแกะแกะเบิ่งแนวว่างแวงที่เอาไปล้างเด้อบัดนี้โอ้
จึงได้ล่ะ
แกะเราถุงเอาเปลือกใส่นี่
อีขี
แกะ
อีขี แกะละนั่งซื่อ
แกะเป็นอยู่บ่
ทอดแซ่บเด้หัว
โอ้คือแกะเป็นบ่ สม <coughs> แกะแกะมันสมอยากจะฟานมาหุ้งให้ หุ้งกรอบกรอบเลยครับเนี่ย
แกะราคาแต่เล่นเกมอยู่เว้ย
มันบ่
หรือว่าสิแกะ
อืม <laughs> เดี๋ยว ฟานมาหุ้งกันครับเดี๋ยวให้เป็นโดปอกกุ้ง
บอกบอก
อ๋อ แกะสิแล้วแล้ว แน่นอนแต่ว่า สมกับอยากอยู่ตอนนี้ไม่ได้กินโดนไหม
ตั้งแต่ขึ้นปสามบ่ได้กินเลย
บ่ตอนนี้ปอได้แล้ว
ปสาม
นี่ แบบนี้
โรงเรียนบ้านกอกคือมีมคือมีมหนึ่งคือมีมหนึ่งฮอดมสามโดด
ตั้งแต่
บ่เป็นตามีว่า
ขึ้นปสามมายังบ่ได้กินเลย
บ่เดี๋ยวนี้อยู่ปอได้ฉัน
โอ้โห
<laughs> ก็ปอสามคือเก่า
มหนึ่ง
อืม
อยู่มหนึ่งแล้ว
อันนี้เรียบร้อยครับ เก็บว่ามันแกะสลักมันเบียดมันบิดมันเบี้ยว เดี๋ยวฟักกระบาดกัน
เอาเกลือให้แน่
ล้าง ไม่มี บ่มีโซดาครับนี่นี่เอามันเอามันใส่น้ำก่อน เอามาใส่น้ำก่อนยังใส่เกลือเร็ว ใส่น้ำแล้วก็เจ้าออกตัวก่อน เจ้าออก เทออกไป
ได้
เทออกก่อน เทออก บ้าบ้าบ้า ไป ผมมีแนวขาครับเอาเกลือขา อืม โรยคือเถอะวะ
คือบ่ปากบ่เว้าว่าติ
อืม ใส่อีก อีก ไม่ใช่อะไรๆไหม เอาลง ขั้นบัด
อืม
มันยังก่อทางนั่น
ทางนั้นแม่แล้ว
แง่แล้วป่ะ นางเดียวเขาก็จะไปตำบักฮุงครับบัดนี้ ลวกอยู่ป่ะ
ลวกกับก็ลวก
ลวกพร้อมเนาะ
ล้าง
เอาไหมกันนะ
กิน
คำนี่ยากที่สุด
เห็นไหม
ไป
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 เอาไหมดู
ไป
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 กิน
กิน
ไปกิน
ไปกิน
ให้เว่าคำมาไปสิบเทื่อ
ไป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 
เงินร้อยว่างไหนเงินร้อยเนี่ย
เงินเงินลอย
ฮะ
เงินลอย
เงินลอย
ว่าเงินร้อยเห็นบ่
เงินเงิน
ได้
เงินลอย เงินลอย
อ่ะตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ผู้ใดตำมาไม่ชั่วฝีมือดู
มาเดี๋ยวน้องซีโซ่เอง
บ่ วินโดว์โซซิงโซ่
อะ
เดี๋ยวจะ
โอ้ยไปโคกมา
เซบ้านกอกตัวเนาะ
ตำทะเลต้องใช้น้ำตาลปี๊บน้ำหิ้ว เนี่ยนะ
โอ้
ยาซบ
ฮะ
มันเป็นเสก แม่นได้หาสากไว้เห็น
มันกอกที่ตำเองครับ มันข้าวดิ
เซฟ เซฟบ้าน
มันข้าวได้กันบ่เผ็ดเอาพริกได้อีก อืม ข้าวก็เชฟแบ่งไปอืม
ไปบ่เผ็ดบ่รู้บ่รู้บ่เรื่อง เอาออกอีกจังหน่อยก็ได้
ฮะ
เอาออกอีกจังหน่อยก็ได้
เอา แบบได้เชฟ
เอาสั่น
อืม
เอาไปแล้วเอาซะ
เครื่องเดิมเป็นเครื่อง
หาอะไรให้เซฟนะ หาสางให้เซฟนะ
อืม
เซฟไทยผู้ใดน่ะ
โอ้คือเดี๋ยวป่ะ
อืมตำไปตะบดกินนี่รอเนาะ
ได้กิน อันนี้กินได้กินเลือกแล้วไม่แซ่บบ่
เยี่ยมฝีมือของเซฟบ้านก่อน แฮม น้ำด่วน
เชฟเป็นยังครับ
เทพพริกเข้าตาครับ
<laughs> เบิ่งเบิ่งจะจำทุกกิน พอดีว่าเชฟบ้านกอกพริกเข้าตา ใช่ไหมบ้านกอก
ไปแล้ว
อืม นี่คือการกระเด็นนะ ห้ามฟง
โอ้อย่าหันมาหาเซฟสิ
เอา ฮะ
อย่าหันมาหาเซฟ
เซฟ โอ้มาเซฟผักเซฟเนี่ย ก็จะไปบืนตาใส่สิ อันตาออก
หันตาออกแค่นั้นฉันก็มีสี่ตานะสิโรสันมีตาข้างหลังด้วย
นี่หมกกอกความได้เนี่ย นี่หมกกอกแค่ความ
เอามานี่กันนะมากอกมันเจ็บอยู่ เออเจ็บ
เอา ข้อใจหัวก็ได้ไปเนี่ย
เอากับมัน
ถือดีๆถือดีๆ
อยากรับรู้ว่ามันเจ็บเปล่าหมัก
เอารสเอารสไหน
เอารสเปรี้ยวหวานแซ่บเวอร์ นัว
รสเปรี้ยวหวานน่าจะได้นะ
เอารสเปรี้ยวหวาน
แต่แซ่บเวอร์นี่ไม่รู้นะ
เอารสเปรี้ยวหวานนัวปลาแดก
เปรี้ยวหวานนะพอทำได้นะ แซ่บเวอร์นี่ทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
<laughs> ใส่มะกอก
เออ ใส่มะกอกลงไป ในมันใส่ไหมใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ตำกุ้งแซ่บ
เครื่องสักจะเยอะเกินไปแล้วนะ
ตำกุ้งแซ่บมะกอก อืมมะกอกคือหอมดีเลยวะ
โอ้มะกอกบ่สุก มาเอากอกน้ำไม่เอาว่าดู
อืม
คลอ
หมักนาวพอแล้ว เซฟพอแล้วเซฟ
ยังไม่ได้ใส่เลย เราใส่ที่เด็ดก่อน
ปลุกบักใหญ่เลย ไม่เอาไม่เอาตอนนะ
ฮะ
ไม่เอาตอน
ไม่เอาตอนเหรอ
แล้วก็ไม่เอาหนอนนำ
ไม่ได้ไม่เอาแล้วไม่
<laughs> ไม่เอานอน
ใช่
โอ้
โอ้โหหนอนตึมเลยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้
<laughs> มันค่อยย่ำแตกป๊อๆไง
มันก็ไม่แซ่บไง
เออ
โอ้ยขี้เดียด
ที่เดียดอีหยังไงนี่
ขึ้นแล้วเว้ยเปียขยง
บ่มี
มีปลาแดกสดๆเลยนะเนี่ยอันนี้ปลาแดกไม่ใช่ปลาแดกแกซ่านะเนี่ย
เอา เสร็จแล้ว
อ๋อเซฟผมรู้แล้วว่าทำไมพริกมันจังไม่เข้าตา
โอ้ย มึงยองสั่นวะ
ใช่
เบิ่งก็ดูเบิ่งก็ดูมึงเฮ็ด
พริกจังไม่เข้าตานะ
สีคือ ลอยน้ำบ่
ไป
พริกมันจังไม่เข้าตา
โอ้ยไปกินตำแห้งมันมันก็ฟงถือเจ้าของแล้วเนาะ
เธอก็ไม่เป็นไรมันไม่เข้าตา
ถือก็ไม่เป็นไรมันไม่เข้าตา
ได้แล้ว
มาเสื้อผ้ามันก็เปื้อนหมดสิ
เป็นก็เปลี่ยนไม่ได้เสื้อผ้ามีเป็นร้อยเป็นล้าน มันจึงไม่เข้าตานะ เอาบตามแล้วกับจะบอก
อืม
เอาไว้ไปดำน้ำมืออื่น
หลายๆสิบ่แซ่บ <laughs> ทิม อะไรเนี่ยบอก
ง่ายแฮมอะไรเนี่ยบอกเดี๋ยวเซฟบ้านกอกสีทำ
มา
อาการชักจะไม่ดีแล้วล่ะ
ชิมอยู่ป่ะ
ซิม
อักแซ่บบ่แซ่บ
เจ้าหอมครับ
มาสิจิม
เอา อย่าฟ้าอย่าฟ้าชิมมันอีกก่อนอย่าเอากุ้งลงชิมรสชาติก่อน
เอาหัวลง เผ็ดมากเลยนะ
ชิมใหม่ก่อน
นอกประเด็กมากเลย
นัวปลาแดกอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อ่ะ อืม
เรียบร้อย
เจ๊บ้านกอกเอา
เจ้าจะลวกเองใช่ไหม
ใครพาเจ้าทำแบบนี้
เอาเรานี่แหละ
น้ำเย็นไง
นี่แหละเราก็รีไซเคิล กุ้งจีเฮียกุ้งจีเฮีย เฮียง
เอาลงเลยนะ
อะไร
มันฟุตจัดจัดแล้ว
มันไม่ฟงหรอกมึงเอา อืม
แถมน้ำด้วย
เอาสุกมากไหม
เอา
อะไร วินโดว์
ไม่มาก
อะไรคือฟง
มันฟ้องดงดง
<laughs> วงเด่น
เอามาพอแล้วมันสุกเกิน
เดี๋ยวมันทันละสุกอยู่ โอ้แต่ทำโพดแล้วเถอะเวย
ก็มาสุกแล้วนี่
เดี๋ยวนี่ดิมันยังพอเหิมเหิมอยู่นี่ รู้จักไหม พอเหิมเหิมคืออะไร
คือมันไม่เหี่ยว
คือมีเหลี่ยมเลยอะ
น่านงามแล้ว
เพราะเมิมก็คือมันไม่หด
เอาศาสตร์ลงนั่นไม่ดีกว่าเหรอ
พอแล้วมันสุก
จิถ่ายรูปไปดิ ถ่ายรูปยัง จะว่าได้ว่าอัพสตอรี่
ลงไปให้โมเบิ้งให้เบิ้ง
บ่
I'm sorry เลย
แต่ว่ามันมันคือสีแหล่ๆนะวะ
บ่ กล่องบ่งามหน่อยเพราะไม่ซื้อให้ไหมตัว
มันต้องบักมันต้องเป็นบักพริกแดงมันจะหน้าตาไทยรูป
เรียบร้อยพริกเขียวครับอันนี้
อ่ะไม่พ่อเปลี่ยนนี่ให้พ่อเปลี่ยนอันภาพมันโดเรมอนออกจากอัน แอป TikTok
มาครับบานนี้จิ้มกัน
หามัน ก็ไม่ได้
อีหยังเนี่ย ย่านพี่เกาตาบ่ เออเอาชิมชิมให้ชิมก่อน อืมของโปรดอยู่ไหนของโปรด ก็บอกเอากุ้งสันของโปรด ฮะ <laughs> นี่มึงเห็ดลายไป
ลูกไม่เนาะ
ลูกพี่บะ ป๊าบ เอาแต่ข้าวปุ้นก่อน โอ้แต่อันตำหุงก่อน
มันไม่เห็นนะ
อืม
มันมืดอืดจืดเลย มันต้องไปถึกน้ำ
อืม
ครับผม โดสวยไหม
เห็ด
นี่ เอาของปวดล่ำเข้าไปเนี่ย
กินสดก่อน
กินชุกก่อนป่ะ อืม อืมของโปรดเพิ่น โอ้ที่สุกเกลื่อนแล้วป่ะ
โน่พ่อบ่เห็นแอปอันโอ้เห็นแล้ว
อื ม
เป็นไงสุก ลองดิบไปก่อนลงยาม
ลองดิบเบิ่งกันนะ
บ่บ่ต้องลองดอกจักอยู่ อืม
เอาพยาธิให้มันพยาธิขึ้นน้ำกันนะ
อ่าให้มันก็จะกินคือกัน
เอ้ย
เอา
กินก่อน
อืม
เอาตัวหน่อยแท้
อืมพี่ ตำกุ้งสดน้ำกันครับ
ยังวันไกลหน่อย
อืม นัวอยู่ปลาแดกนัวอยู่แต่ว่าตำบ่แซ่บคือร้านเขาเจ้า แม่นบ่
ระวังมันฟ้งเข้าตานะ
มีแว่นอยู่นะ
แต่ว่าพอได้แก้อยู่ครับ เอามา
ไงไหมแม่
เลย เฮ็ดนี้ให้วินโดว์ก่อน
อืม เอ้ยมักหลาย เพิ่นมัก
วินโดว์
เพิ่นมักตำทัดกุ้งครับตำกุ้งสด
โดเกิดพศใดก่อน
ท้องหา
สองห้า ห้ายังก่อน
หกหกมั้ง
หกยังบ่แม่นห้ายังก่อน ห้าสามหรือห้าสี่วะ
หาสิหาสิ หาสิ
ห้าสี่
ข้าวปุ้นด้วย อืม โอ้ร้านเขาเจ้าตำเนี่ยคือตำแซ่บเลยปะของเขาบ่สูเลยปะ อืม มีอย่างเดียวที่คือร้านเขาเจ้าก็คือมีกุ้ง กับมีพริก
แดง
อืมฮะ ทุกบ่ อืม รายการ
วันนี้ไม่มีเข้าใครเข้ามารีสอร์ทเลยเงินไม่ได้สักบาท
ตำมะฮุงเนี่ย
มากินละ
มา
ยั่วๆครับ
ชิมไง เป็นไงบ้างไอ้วินโดว์สดจริง
แซ่บไง
อืม
มันกินสูงมันมันถิ่มหางถิ่มหางถิ่มอย่างเงี้ย
เผ็ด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 
อืมเป็นไงการกิน อืม
กินแซ่บได้ไหม
พ่อ
ว้ามอืม <laughs> โอ้ของของดิบนี่กินได้บ่หลายเลย สองสามคำ
เยี่ยม
เอ้า อ้ำ อื
เดี๋ยวลายตัวให้ด้วยลูกเด้อ
ม น้ำลายเต็มนิ้วเลยอาเลียดูดูดอกด้วย <laughs> อาสุกครับ
อย่าเพิ่ง
<laughs> จำน้ำ ไป
น้ำหมอกไปลงจอยเนี่ยหน่อย
มาบ่ตื่นอยู่
บ่ อันอื่นอยู่ ส่งท้ายด้วยตัวสุก อืมเนี่ยกัดหางออกครับ เออ มือหนาเขาซื้อเอาตำบ่แซ่บปานใดวะ สู่ซื้อบ่ได้ แต่ว่าพอได้แก่อยู่ อืม ครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ มาตำซุปเปอร์โดกินซื่อๆบ่คือร้านเขาเจ้า ซื้อร้านมากินดีกว่า ไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายปล่อยวินโดปล่อยวินโดยองอีก
แต่ว่า ตำเองก็แซ่บเด้
บ่ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บบ่ บ๊ายบายครับบ๊ายบายดูไปเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยว
บ๊ายบาย ไปเจอกันนะครับ
อืมบ๊ายบายครับ